สวัสดีครับ ยามเช้านะครับเออกับสิ่งที่เราไปหามานะครับ กับผักที่ปลูกนะครับ นะครับ ป่นปลาแซ่บๆกับแจ่วนะครับ เนี่ย มาครับมา ป่นปลาป่น ป่นปูใส่ด้วยนะครับ เนี่ยทั้งปลาทั้งปูเลยนะครับ ตำใส่กันครับ พี่สาวเป็นคนทำครับ มาครับอร่อยอร่อยกันครับ ดูครับผักแย่งกันกับนกจอก เหลือใบแค่นี้ <laughs> ป่นปลาต้องมีมะกอกใส่หน่อยครับมันจะอร่อยครับจะเปรี้ยว มามาครับ อืม กินแบบบ้านๆครับ ไม่ต้องอะไรมากมาย อร่อยอร่อยกันเลยทีเดียวครับ อืมค่อยเนี่ยไม่สม
ผักชีไปวัดก็บ่เอาฮากออก
ผักกินกับป่นครับดูครับ นางเลิศ <laughs> รากผักก็ไม่เอาออกนะครับเนี่ยกิน <laughs> ปลูกเองกินเองก็อย่างนี้นะครับ อร่อยอร่อย ทั้งผัก ทั้งปลาป่นหาเองด้วย นี่ครับหาได้ก็กิน หาไม่ได้ก็กินครับ แต่ไม่รู้ว่าจะกินอะไร คำนี้เผื่อครับคำนี้เผื่อเผื่อทุกคนนะครับ อืมน้ำรอหมู ผักชีลาวหมด ผักชีลาวไม่ได้กินเลยครับผักชีลาว นกกระจอกกินหมดแล้วครับ <laughs> อีกคำครับอีกคำ ให้ได้พอคิดถึงกับ ป่นปลานะครับ อร่อยอร่อยกันเลยทีเดียวครับ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับขอบคุณที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับขอบคุณมากๆครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ